เมล็ดแตงขมแช่น้ำ 12 ชั่วโมงแล้ว ตอนนี้ผมจะใส่ในถุงพลาสติก แล้วก็ไปวางบนเราเตอร์ ผมมีตัวพ่นน้ำ ถุงพลาสติก แล้วก็มีกระดาษ ทั้งหมดเนี่ยจะต้องเป็นของใหม่ที่ไม่มีเชื้อ แล้วตอนนี้ผมก็วางเมล็ดลงบนกระดาษ จัดให้เสมอกันจะได้ทุกเม็ดได้มีน้ำ ตอนนี้พ่นน้ำ แล้วก็พับแล้วก็พ่นอีก พับแล้วพ่นอีก แล้วก็ใส่เข้าในถุงพลาสติก จะต้องใส่ให้ดีเพราะว่า 3-4 วันให้หลังเนี่ยจะแกะออกมาดูว่าข้างในงอกเป็นไงมั่ง จะได้เอาออกง่าย ตอนนี้ปิดถุงอย่าปิดหมด เพราะว่าจะให้มีอากาศเข้าออกได้